สำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 59 นี้นะครับนับว่าเป็นบทสรุปที่ดีนะครับสำหรับความสัมพันธ์ในคู่สามีภรรยาคู่นี้นะ หยอกหยอกหยอกผมหมายถึงความสัมพันธ์ใน2เผ่าพันธุ์นี้นะครับเผ่าของ Cameraman และ Speakerman นะครับที่ดูเหมือนว่าจะมีความขุ่นข้องหมองมัวกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับสำหรับตอนที่ 59 นี้ในเวอร์ชั่น short หรือว่าเวอร์ชั่นแนวตั้งนะครับหากคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูเนี่ยแปลว่าคุณผู้ชมนั้นได้พลาด message สำคัญที่คุณ DaFuqBoom ต้องการจะสื่อออกมานะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับในวันนี้ผม guywalker อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าในซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 59 นี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะครับเหมือนเดิมเลยครับหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็อย่าลืม1ไลค์1ติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เปิด EP มานะครับเรายังคง POV เป็น Cameraman เช่นเดิมนะครับแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าจะต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับสังเกตจากรูปทรงตึกแล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆค่อนข้างที่จะเชื่อได้ว่ายังอยู่ในกรุงลอนดอนนะครับผมและในฉากเดียวกันนี้นะครับเราจะได้เจอกับคุณ DaFuqBoom ยืนไม่ได้แอบอยู่ท้ายรถเก่าๆคันหนึ่งนะครับและนอกจากนั้นนะครับสถานการณ์ยังดูวุ่นวายเหมือนกับช่วงแรกๆของ EP ที่แล้วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษซากศพของเหล่า Cameraman ที่นอนหัวขาดอยู่ตรงหน้านะครับหรือแม้แต่พฤติกรรมแปลกๆของลาด Cameraman ที่เขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมและฉากถัดไปนะครับเราที่รับบทเป็น Cameraman อยู่ณขณะนั้นก็ได้กระโดดขึ้นไปบนชักโครกนะครับจากนั้นก็ดึงชักโครกไปสวิตช์คนหัวส้วมเพื่อช่วยเพื่อนของเรานะครับผมและฉากถัดไปก็จะเป็นฉากเปิดตัวของบอสคนหัวส้วมตัวใหม่นะครับที่ก็ไม่มีอะไรใหม่เลยนะไม่ว่าจะเป็นปืน laser beam นะครับที่ก็มีมานานแล้วหรือปืน rocket launcher ก็มีมานานแล้วนะครับรวมถึงลูกกระจอกที่ติดตามมาด้วย 2 ตัวนะครับเป็นคอปเตอร์ rocket launcher Skibidi Toilet นะครับล้วนแล้วแต่ใช้เทคโนโลยีเก่าทั้งนั้นเลยนะครับเอาเป็นว่าผมไม่ลงรายละเอียดลึกก็แล้วกันนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าลูกกระจอกทั้งสองนะครับก็ถูกยิงต่อยร่วงตุยเย่ลงไปนะครับผมและคนที่ทำแบบนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้ก็คือพี่ไททันของเรานั่นเองซึ่งในรอบนี้นะครับพี่ไททันเนี่ยบินลงมาพร้อมกันทั้งสองคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมกาไททันคาเมล่าแมนและเมกาไททันสปีกเกอร์แมนนะครับผมซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็ต่อจาก EP ที่ 18 เลยนะครับที่ไททันสปีกเกอร์แมนเขาได้บินออกมาก่อนจากนั้นไททันคาเมล่าแมนก็บินตามหลังมานะครับผมจนในที่สุดเนี่ยจึงได้ฉากนี้ออกมานะครับไททันสปีกเกอร์แมนก็ไม่รอช้านะครับพุ่งเข้าใส่บอสหัวส้วมตัวใหม่พร้อมกับม้วนตัวแล้วก็ถอดหมวกกันน็อกมันออกมานะครับผมจากนั้นก็เอาปืนอุดปากแล้วก็เหนี่ยวไกอย่างดุเดือด เลือดพล่านนะครับโดยที่มีไททันคาเมล่าแมนยืนกอดอกให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะครับผมและฉากนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกในซีรีส์นี้เลยนะที่มีไททัน2ตัวออกมาร่วมมือกันนะครับผมเป็นฉากที่น่าจดจำมากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเพลงที่มาพร้อมกับไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับมันไม่ใช่เพลง Everybody Want to Rule the World อีกแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นเพลงอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะพูดทีเดียวท้ายคลิปเลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยเขาจะยังไม่พอใจเท่าไหร่นะครับเขาจึงได้กระโจนเข้าใส่คนหัวส้วมบินได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมและพอกล้องหันกลับมาอีกทีนึงเนี่ยเราจะได้เจอภาพที่แบบ <laughs> คือพี่ใหญ่ของเราเนี่ยเขาได้เอาปืน rocket launcher ทั้งหมดยัดเข้าใส่ในปากของคนหัวส้วมตัวนั้นนะครับใช่แล้วครับปืน rocket launcher ที่เหลืออยู่อีกข้างหนึ่งอ่ะเอายัดใส่ปากคนหัวส้วมนะครับผมทำคนดูเหวอไม่เท่าไหร่นะครับคนหัวส้วมข้างหลังก็เหวอไม่แพ้กัน <laughs> ดูหน้าบดีคุณผู้ชมและนอกจากนั้นนะครับในฉากนี้เราจะยังได้เห็นด้ามจับค้อนของพี่ใหญ่ของเรานะครับผมค้อนที่ถูกใช้ล่าสุดใน EP ที่57นะครับซึ่งใน EP นั้นเนี่ยพี่ใหญ่ของเราก็ได้เหวี่ยงค้อนเข้าใส่หัว G-Man Skibidi Toilet นะครับระเบิดตู้มนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่เห็นค้อนอันนี้อีกเลยนะครับผมก็คิดว่าค้อนได้พังไปแล้วนะครับแต่ใน EP นี้ค้อนนั้นยังอยู่นะครับผมโอเคและฉากถัดไปนะครับเราจะได้เห็นไททันสปีกเกอร์แมนที่เหมือนกำลังจะเล่นสนุกอยู่นะครับโดยการขี่โถส้วมเหมือนขี่สเก็ตบอร์ดยังไงอย่างนั้นนะครับผมซึ่งฉากนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าอารมณ์ของพี่ไททันสปีกเกอร์แมนเขาจะเย็นลงแล้วนะครับหากเทียบจาก EP ที่17และ EP ที่18นะครับที่เขาเนี่ยดูเหมือนจะหัวร้อนเป็นอย่างมากเลยนะครับผมและฉากถัดไปนะครับพี่ใหญ่ของเราก็ได้กดไลค์ให้กับไททันสปีกเกอร์แมนไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ถามในใจว่าเป็นไงมึงพอใจหรือยังใจเย็นลงบ้างยังเพื่อน <laughs> แล้วฉากถัดไปนะครับก็นับเป็นฉากประวัติศาสตร์ของซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะเราจะได้เจอกับกลุ่มของสปีกเกอร์แมนนะครับที่ปรากฏตัวออกมาเยอะมากมายขนาดนี้เป็นครั้งที่2นะครับผมหลังจากที่พวกเขาเนี่ยหายตัวกันไปนานเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีโผล่มาบ้างบาง EP นะแต่เราจะไม่เคยเห็นฉากรวมตัวแบบนี้อีกเลยนะครับตั้งแต่ EP ที่32เลยนะ EP ที่ไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยเขาแปรพักไปอยู่กับคนหัวส้วมนะครับผมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้เห็นคอปเตอร์สปีกเกอร์กันอีกครั้งด้วยนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็โผล่มาครั้งล่าสุดใน EP ที่33นะครับซึ่งใน EP นั้นเนี่ยคอปเตอร์สปีกเกอร์ก็ถูกไททันสปีกเกอร์แมนที่ถูกล้างสมองอีกทีหนึ่งยิงร่วงตกตุยเย่ลงไป2ลำนะครับแล้วหลังจาก EP นั้นเราจะไม่เห็นคอปเตอร์สปีกเกอร์อีกเลยนะครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่หายไปนานมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวละครตัวนี้ครับใช่แล้วครับผมหมายถึงไซเลนเฮดนั่นเองทุย หยอกหยอกหยอกผมหมายถึงท่าเต้นของเหล่าสปีกเกอร์แมนนะครับผมท่าเต้น Orange Justice Dance นะครับที่ไม่ได้ปรากฏออกมานานมากๆเลยนะครับผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าท่าเต้นนี้เนี่ยไม่ใช่ท่าเต้นประจำตัวของเหล่าสปีกเกอร์แมนนะครับคนที่เต้นท่าเต้นแบบนี้ก่อนนะครับก็คือคาเมล่าแมนใน EP ที่ 15 นะครับผมจะเป็นคนหัวกล้องสีดำเนี่ยเขาเต้นล่อเหล่า Skibidi Toilet ใน EP นั้นนะครับแล้วฉากถัดไปนะครับกล้องจะ pan ไปให้เราเห็นตัวละครสปีกเกอร์แมนอีกหลายตัวเลยนะครับผมมีทั้งตัวละครที่เดินอยู่เต้นอยู่หรือทั้งเต้นทั้งเดินก็มีนะครับและนอกจากนั้นเราจะได้เห็นตัวละครที่หายไปนานนานมากๆเลยนะครับก็คือสไตรเดอร์สปีกเกอร์นะครับตัวละครลำโพงยักษ์ที่มีขาแมงมุมนะซึ่งเจ้าหมอนี่นะครับปรากฏตัวครั้งล่าสุดเนี่ยใน EP ที่ 32 นะครับผมซึ่งใน EP นั้นอย่างที่บอกเลยครับไททันสปีกเกอร์แมนเขาถูกล้างสมองจากนั้นเขาก็ได้ยิงปืนเข้าใส่สไตรเดอร์สปีกเกอร์นะครับระเบิดตุยเย่ลงไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นตัวละครตัวนี้อีกเลยนะครับแต่เราจะเห็นในรูปแบบพิเศษนะครับก็คือรูปแบบที่ติดใบพัดเฮลิคอปเตอร์นะครับผมแล้วก็โผล่ออกมาใน EP ที่ 44 นะครับซึ่งใน EP นี้นะครับลำโพงตัวนี้เนี่ยก็ได้ถูกนำไปประกอบร่างกับไททันทีวีแมนนั่นเองครับแล้วฉากถัดไปนะครับกล้องจะ pan ไปให้เราเห็นกับคอปเตอร์ของเหล่าคาเมล่าแมนนะครับหรือก็คือกำลังสนับสนุนนะครับผมที่น่าจะมาพร้อมกับน้องโซอี้และหุ่นไซบอร์กก็เป็นได้นะครับและก่อนที่ EP นี้จะตัดจบลงไปนะครับไททันทั้งสองคนนี้เขาก็ได้จับมือปรับความเข้าใจกันนะครับและซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 19 ก็ได้ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับโอเคครับเรามาพูดถึงเรื่องที่ผมได้ข้ามกันไปหน่อยดีกว่านั่นก็คือเรื่องของเพลงประจำตัวของเหล่าสปีกเกอร์แมนนะครับที่ใน EP นี้ได้เปลี่ยนไปเป็นอีกเพลงนะครับผมจากเดิมเนี่ยเขาจะปรากฏตัวพร้อมกับเพลง Everybody Want to Rule the World นะครับ เป็นเพลงของวงในตำนานอย่าง Tears for Fears นะครับผมแต่ว่าใน EP ที่ 19 นี้นะครับเขาได้เปลี่ยนเป็นเพลงเพลงนี้ครับ Never Let Me Down Again ของวงในตำนานยุค 80 อย่าง Depeche Mode นะครับผม ซึ่งเพลงเพลงนี้นะครับ ก็เป็นเพลงในตำนานอีกเพลงหนึ่งไม่แพ้เพลง Everybody Want to Rule the World เลยนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยดังถึงขนาดที่ว่าซีรีส์ The Last of Us นะครับ ก็ได้นำเพลงนี้ไปเป็นเพลงประกอบซีรีส์นะครับผม และหลังจากที่ซีรีส์ The Last of Us เนี่ยเขาได้นำเพลงนี้ไปใช้นะครับ ยอดการกดฟังของเพลงเพลงนี้ก็เพิ่มขึ้นมหาศาล จนทำให้channel YouTube ของวงนี้นะครับเขาได้ใส่ชื่อ The Last of Us เข้าไปในชื่อของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้อีกด้วยนะครับผม และมันก็มีความเป็นไปได้นะครับหากคุณ DaFuqBoom ได้ใช้เพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง และเพลงเพลงนี้เนี่ยได้รับความนิยมกลับมาอีกครั้ง ชื่อของซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยก็อาจจะถูกไปแปะกับเพลงเพลงนี้ก็เป็นได้นะครับและนอกจากนั้นนะครับเพลงเพลงนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งเป็นอย่างมากนะครับผมจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับเพลงเพลงนี้สามารถตีความหมายได้หลายอย่าง แล้วแต่คนฟังนะครับและความหมายที่ดีที่สุดสำหรับผมในเพลงเพลงนี้นะครับก็คือเพลงเพลงนี้นะครับเขาจะสื่อถึงความรู้สึกของการได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากคนอื่น อื่น ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือท้าทายสุดๆนะครับและบางช่วงของเพลงเนี่ยก็สื่อถึงความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างบุคคลอีกด้วยนะครับอย่างเช่นท่อนที่คุณ DaFuqBoom เอามาใส่ในคลิป short นะครับผมจะเป็นท่อนที่มีเนื้อร้องว่า We flying high we watching the world pass us by never want to come down never want to put my feet back down on the ground แล้วก็ตบท้ายประโยคสุดท้ายด้วยคำว่า never let me down นะครับซึ่งความหมายของเพลงท่อนนี้นะครับเขาได้สื่อออกมาว่าเราเนี่ยกำลังจะบินขึ้นไปสูงเรื่อยๆเรากำลังเฝ้าดูโลกที่ผ่านพ้นไปและเราไม่อยากจะกลับลงไปข้างล่างอีกเลยเราไม่จำเป็นที่จะต้องกลับมาแตะพื้นดินอีกต่อไปและประโยคสุดท้าย never let me down แปลเป็นไทยได้ว่าอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะครับซึ่งความหมายทั้งหมดนี้นะครับอาจจะสื่อถึงความสัมพันธ์ของ Cameraman และ Speakerman หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเหล่า Speakerman เนี่ยเขาได้หายออกไปจากสงครามนานพอสมควรนะครับแถมคนที่ทรยศก็คือไททันสปีกเกอร์แมนนะครับผมที่ถูกล้างสมองไปช่วงหนึ่งนะครับผมหากเป็นแบบนั้นจริงนะครับป้ายที่เขียนว่าคนทรยศใน EP ที่ 48 เนี่ยก็อาจจะหมายถึงเหล่าสปีกเกอร์แมนก็เป็นได้นะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับคนทรยศนอกจากนี้อีกเลยนะครับผมและนี่นะครับก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีของผมที่ผมคิดขึ้นได้เมื่อตะกี้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอติดตามกันต่อไปครับ โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 59 นะครับผมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และผมเชื่อว่าหากคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูคลิปคลิปนี้ และได้ฟังความหมายของเพลงที่คุณ DaFuqBoom ได้ใส่เอาไว้ในคลิปเวอร์ชั่นแนวตั้งนะครับ คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยน่าจะรู้สึกแบบผมนะครับ ก็คือรู้สึก epic รู้สึกแบบว้าวสำหรับ EP นี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ หรือใครนะครับที่อยากหาฟังเพลงประจำตัวเพลงใหม่ของเหล่าสปีกเกอร์แมนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ข้างใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ